Want to close.
เสียงเชียร์อันกึกก้องของผู้ชมในเวทีแข่งขัน The Voice ของอิตาลี สร้างความแปลกใจให้กับโค้ชทั้ง 4 คน ผู้ยังไม่เห็นโฉมหน้าหญิงสาวเจ้าของเสียงร้องอันทรงพลังในเพลง No One ของ Alicia Keys และเมื่อหันกลับไป โค้ชทั้ง 4 ก็ยิ่งตกตะลึง เมื่อได้รู้ว่าเจ้าของเสียงร้องสไตล์ R&B ที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้ต้นฉบับ คือคริสติน่า สกูซ่า แม่ชีสาววัย 25 ปี ผู้มาปรากฏตัวบนเวทีในชุดแม่ชีเต็มยศ ซึ่งการเป็นที่ยอมรับจากโค้ชทั้ง 4 สร้างความยินดีให้กับคณะแม่ชีที่ตามมาเชียร์จากมิลาน รวมถึงพ่อและแม่ที่เดินทางจากบ้านเกิดในเกาะซิซิลีเพื่อมาให้กำลังใจเธอโดยเฉพาะ ซึ่งการแจ้งเกิดอย่างสวยงามครั้งนี้ มีผู้ชมติดตามบนเว็บไซต์ YouTube ตลอด 2 วันที่ผ่านมามากกว่า 11 ล้านครั้ง
Lascia che sia respiro finché tu ci sei.
แม่ชีคริสติ น่ามีความฝันในการ
Il mio saluto al giorno
เป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็ก และผ่านเวทีประกวดร้องเพลงมาแล้วบ่อยครั้ง
per non lasciarsi andare.
แต่หญิงสาวซึ่งจบการศึกษาด้านการบัญชี และเคยทำงานเป็นพนักงาน call center ไม่เคยคิดที่จะหันมาบวชเป็นแม่ชี และเคยมั่นหมายกับคนรักหนุ่ม เพื่อเตรียมใช้ชีวิตคู่เหมือนกับหญิงสาวทั่วไป แต่จุดเปลี่ยนของชีวิตเกิดขึ้นในปี 2008 เมื่อเธอถูกทาบทามให้ไปร้องเพลงในละครเวที ในบทแม่ชีโรซาผู้ก่อตั้งคณะแม่ชีอุสุลินอันเก่าแก่ การแสดงครั้งนั้นทำให้เธอเกิดศรัทธาอันแรงกล้า และตัดสินใจยกเลิกการมั่นกับชายคนรัก แล้วหันมาใช้ชีวิตในฐานะแม่ชีกับคณะอุสุลินในเมืองมิลานนับแต่นั้น ก่อนหน้านี้แม่ชีคริสติน่าเคยชนะการประกวดร้องเพลงที่กรุงโรม ในเทศกาล Good News Festival ที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองปีแห่งความเชื่อทางคริสตศาสนาเมื่อปี 2012
Ad aspettare.
ซึ่งแม่ชีเผยว่าเหตุผลที่เธอมาออกรายการ The Voice เพราะเชื่อว่าเสียงร้องของเธอคือพรจากสวรรค์ ซึ่งสมควรที่เธอจะมอบเสียงร้องเป็นของขวัญแก่ผู้ฟัง และใช้เป็นเครื่องมือเผยแพร่ความรักของพระเจ้าซึ่งจานฟรังโก ราเวซี ประธานสมณสภาเพื่อวัฒนธรรมของวาติกัน ได้ให้กำลังใจเธอผ่านทวิตเตอร์ โดยอ้างข้อความในจดหมายของนักบุญเปโตรจากคัมภีร์ไบเบิล เรื่องการสอนให้คนเราใช้ความสามารถของตนในการสร้างสรรค์ประโยชน์แก่มวลมนุษย์